ครับ
วันนี้มาตกปลาที่แม่น้ำน้อยนะครับผมชัยนาท มากับพี่นนท์ครับคนละคัน สายยูชุมอยากได้ปลาลึงครับสายยูหรือว่าปลาลึงเหมือนกันครับ ไป โหเฮ้ย เข้าจำ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับนะนะจะหมานหรือไม่หมาน แม่น้ำน้อยครับ ของอร่อยเพียบ นะครับลุ้นกันผม
ลึงนะ ลองเฝ้านะไม่ต้องเปลี่ยนนะ
สองคันเท่านั้นครับ
ครึ่งวัน โอ้ถ้าเฝ้าครึ่งวันนี่ประมาณ สิบตัวก็น่าจะ น่าจะได้
เนี่ย เป็นพันอะ เดี๋ยวจัดครับ
เราเฝ้า
นี่ครับหัวเชื้อของเราครับทำเองแล้วครับเดี๋ยวนี้ สุดยอด ถูกใจปลาลึงจัด ฉีดฉีดฉีดเข้าไป ปลาลึงไง เอาแล้ว
แต่ใหญ่นักเออแต่มันมอง
อุ้ยไม่ใหญ่อะไรแล้ว
อุ้ยดูใหญ่วะ
ใหญ่
ไม่ใหญ่อะ
ไซโลไง <coughs> ก็โยนไปกินเลยวะ
อุ้ยควงว่าน่าจะเป็นปลาสั่งว่ามันควงหน้าดูเลยเนี่ย
หมุนเลยเหรอ
เออ หุ้ยหุ้ย
อุ้ยปลาลึงปลาลึง
โอ้ยได้ลึงได้ลึง
ปลาลึง โอ้โหหลุด
โอ้โหเฮ้ย
เดือลึงครับผมสองโล
ส่องไหมเนี่ย
สองโลดูแล้วตก อ่ะพี่ <coughs> เต็ม
โอ้เต็มนั่น โอ้โหใส่ยูนี่
สวยจัด
ตัวร่อยเลยเนี่ย
ให้ผมเอาเนี่ยพี่เอาเชโพกลับไป
อืม
ย่างย่างเย็นนี้
ลึงย่างหรือ
ย่างดิ
โอ้ลึงต้องแกง โอ้ เออเฮ้ยแต่มันหนักว่ะ
นาคสองโลกว่านะ สวยจัดครับผมปลาลึงครับ
หนักจริงๆว่ะ
ยอดเยี่ยมลึงน้ำน้อย แล้ว ตะขอไปไหนวะพี่ หลุดยังหลุดของผมยัง
โอ้ยข้านกันเลยอ่ะโอ้โห
โทษโทษ ใหญ่ครับ อุ้ยเดือลึง เดือลึงเอาอีกแล้ว
เดอะรึงอีกแล้ว
พี่พี่ <coughs> นนแกะเบ็ดเลยเนี่ย
ตัวนี้
วันนี้มาล่าปลาลึงโดยเฉพาะเลยนะ
โอ้โหเฮ้ย
สวยแต้มสองครับปลาลึง
โอ้
อุ้ยเอาพี่
ลึง ลึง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 
แต้มสองครับ ปลาลึง ปลาลึงอย่างเดียวเลยโอ้โหพอกันเลย
ไออันนี้ใหญ่กว่า
ใกล้เคียงสองโล
ตัวแรกอะ
สองโลกว่า สวยจัด พอครับ หก
ปลึงปลึง
หกไม้ สองตัว สายยูแม่น้ำน้อยครับ สวยจัด
หรือปลึง
สวยจัดสวยจัด ไป
ราคาเนี่ยแล้วก็อร่อย อร่อยด้วย
ไปกลับไปแกงกันดีกว่า